เคล็ดลับวิธีตุ๋นปากหนามจิ้มแจ่วแบบแซ่บๆ พร้อมบอกสูตรทำแจ่วดีแบบขมๆ ไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากัน พี่ๆอยากได้สูตรเอาไปทำกินที่บ้านไหมคะ ถ้าอยากได้ตามพลอยมาค่ะ เตรียมเข้าครัวกันจ้า สำหรับเมนูนี้เหมาะกับทุกโอกาสกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี หรือจะทำกินฉลองวันไหลสงกรานต์ก็เหมาะนะคะ ว่าด้วยเรื่องเทศกาลสงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนวันนี้วันที่ สิบห้า แล้วพลอยก็ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน แล้วก็ไม่ได้โดนน้ำสักขันเลยค่ะ ไม่ได้ไปเล่นที่ไหนเลย วันๆก็คิดหาแต่ว่าจะทำอะไรแซ่บๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู สงกรานต์นี้มีใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างมาเล่าสู่กันฟังใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อยากรู้ค่ะ เครื่องที่จะตุ๋นก็มีตะไคร้นะคะสองหัวพลอยเอามาบุบๆแล้วก็ข่าค่ะสักสองสามแว่นใบมะกรูดเพิ่มความหอม ขั้นตอนต่อไปเอาสมุนไพรเติมลงหม้อนะคะ จากนั้นก็รอให้หม้อเดือดเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวิธีตุ๋นให้เปื่อยง่ายนะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ ให้เป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กแบบนี้เลยนะ พอน้ำเดือดจากนั้นก็หย่อนเนื้อลงไปค่ะ เนื้อแข็งๆนั่นแหละ ตุ๋นวิธีนี้เนื้อจะเปื่อยนุ่มไวมากนะคะ ไม่ต้องพึ่งมะละกอ ไม่ต้องพึ่งเบกกิ้งโซดาเลยค่ะ เนื้อจะนุ่มแบบเป็นธรรมชาติที่สำคัญอร่อยไม่เสียรสชาติค่ะ พอใช้เวลาตุ๋น สี่สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลา สี่สิบ นาที เรามาดูเนื้อเราก็เปื่อยนุ่มได้ที่แล้วนะคะ ถ้ากรณีที่ครบเวลาแล้วยังไม่เปื่อยก็สามารถตุ๋นต่อได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำปากหนามมาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถหั่นได้ตามความชอบนะคะ พออยากจะบอกว่าเนื้อสัมผัสคือนุ่มสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญสีสวยมากๆเลยนะคะ สีชมพูชมพูนะคะ นุ่มแบบนุ่มเด้ง นุ่มแบบละลายในปากอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมอ่ะเมนูนี้ หั่นเสร็จก็เทพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นหอมกันต่อเลยค่ะ หอมนี้พลอยจะหั่นเยอะหน่อยนะคะ เอาไว้ทำแจ่วแล้วก็เอาโรยหน้าตกแต่งเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ สรุปวิธีตุ๋นเนื้อให้เปื่อยไวคือเอาเนื้อไปแช่ฟรีซให้เป็นน้ำแข็ง จากนั้นก็นำเนื้อมาตุ๋นโดยที่แบบไม่ต้องให้เขาละลายน้ำแข็งใส่ลงไปเป็นก้อนๆแบบนั้น พอเนื้อละลายก็จะเปื่อยนุ่มพอดีเลยค่ะ เคล็ดลับนี้สามารถใช้ได้กับเนื้อที่เหนียวๆแล้วก็หนังแล้วก็เอ็นแก้วนะคะ สามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้เหมือนกันค่ะ หั่นเนื้อเสร็จก็เตรียมคั่วพริกทำแจ่วกันค่ะ คั่วพริกไม่ให้จามเติมเกลือลงไปนิดหนึ่ง เคล็ดลับนี้ใช้ได้ผลนะคะพลอยก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านบอกมาจ้ะ คั่วเสร็จใหม่ๆทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำแจ่วทำลาบทำก้อยคือได้หมด มาเตรียมปรุงแจ่วกันค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาพลอยจะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วหนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยดีนะคะ ดีใช้เป็นดีปรุงสำเร็จนะคะ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งไม่บอกแล้วกัน จากนั้นเติมน้ำตุ๋นเนื้อลงไปค่ะ เพิ่มความนัวกลมกล่อม ความขมของดีสามารถลดหรือเพิ่มได้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ ปากหนามตุ๋นเปื่อยๆ จิ้มแจ่วขมๆ เมนูนี้ก็แซ่บอีหลีเด้อ